กับทัศมนก็คือคุณศาสิพิษแซ่เอาค่ะ เป็นโค้ชฟางของเรานี่เองนะคะ การเข้ามาอยู่ธุรกิจของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์นะคะ ก็คือเหมือนกับโดนบังคับมาก็ได้ค่ะนะคะ ก่อนหน้านี้ทัศมนมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะก็คือเป็นกรดไหลย้อน ชนิดที่ว่านั่งก็ ทรมาน ลงไปทีไรก็ไม่ไหวอะค่ะกระเพาะเหมือนกับจะทะลุเรื่องกระเพาะนี่ปัญหาเกิดมาตั้ง 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ปวดรองช้ำ หลังจากทานข้าวกล้อง KR 349 สายพันธุ์ค่ะตอนนั้นนะคะก็คืออาการเหล่านี้ ปีครึ่งค่ะนะคะอาการเหล่านี้เหมือนกับ ไม่เจอเลยอะค่ะนะคะ เพราะว่าข้าวกล้องของเราเนาะหมอนกก็บอกแล้วมีสารอาหารนานาชนิดนะคะที่ทำให้ทัศมนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็แฟนก็บอกว่า เธอเป็นวัณโรคจริงค่ะ สุขภาพนี่แย่มากก็มาได้ข้าวกล้องนะคะก็อาชีพเดิมของทัศมนก็คือมัคคุเทศก์ค่ะเป็นไกด์นำเที่ยวจากประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และก็อินโดนีเซียนะคะ เข้ามาประเทศไทยแล้วเราเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์อะค่ะไม่ใช่ไก่นะคะไกด์นำเที่ยวนะคะ ที่เห็นอยู่ก็รถบัสที่วิ่งตามหาดใหญ่นะคะก็ ด่านแรกเลยทัศมน ตอนนั้นโรคโควิดมาด่านแรกไกด์ตกงานค่ะนะคะ ไม่มีเงินเข้าเลยปีกว่าก็ทนทนอดทนก็มีเงินเก็บเก่าก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวแฟนบอกโอ๊ยไม่นานหรอกแป๊บเดียวเหมือนโรคโรคซาโรคไข้หวัดนกแป๊บเดียวหรอกอ่ะปีแล้วก็ปี2 ปีก็แล้ว ทำยังไงดี ก็โค้ชฟังก็บอกว่าออกมาทำธุรกิจของบ้านสุขภาพปางพัดตัวนี้ไหนๆก็กินอยู่แล้วก็ไปบอกต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ คนไม่ชอบอะเนาะธุรกิจเครือข่ายพูดถึงธุรกิจเครือข่ายใครๆก็ไม่ชอบค่ะนะคะทัศมนได้แต่งงานกับแฟนหลายรอบเลยค่ะเข้ามาสู่ธุรกิจตัวนี้แต่งงานหลายรอบค่ะ คุณต้องเข้าใจนะเราทำแต่แฟนเขาไม่เปิดใจค่ะหลายต่อหลายรอบหลายครั้งเลย เข้ามาเรียนรู้ก็ มีปัญหานานาชนิดที่แกไม่เปิดอะค่ะนะคะเพราะหลังจากโควิดอะค่ะ ทำให้เราแบบ ไม่มีรายได้ค่ะเราก็มาเข้าสู่ธุรกิจของบ้านสุขภาพปางพัดเต็มตัวนะคะก็ได้ทดลองกับ สินค้าของบ้านสุขภาพปางพัดโดยการเรียนรู้นะคะเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่างทัศมนโดนฉุดโดนกระชาก upline คนนี้กับ upline สูงสุดก็คือโค้ชพี่เอค่ะศิวัฒน์ ชตะ ชยานนท์นะคะโค้ชพี่เอค่ะสองคนขี่มอไซค์ไปที่บ้านถ้าแฟนไม่อยู่จนกระชากลากทัศมนมาอยู่ได้ยืนอยู่ได้ณจุดนี้นะคะทุกอย่างนะคะโรคภัยไข้เจ็บหายาทานได้แต่มีโรคเดียวที่รักษาไม่ได้คือโรคซ้ำจางค่ะทุกท่านนะคะทัศมนได้มาอยู่จุดนี้ก็สองท่านนี้นะคะขอขอบคุณมากนะคะแล้วก็ได้มาศึกษา ทุกอย่าง สินค้าทุกอย่างทัศมนบอกคุณสันสิวิทย์ว่าถ้าทัศมนไม่แม่นเรื่องสินค้าจะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้ทานแล้วเป็นไงตัวนั้นเป็นไงเราไปบอกคนอื่นเราไม่สามารถโต้ตอบข้อแย้งเขาได้ ได้ความรู้จากคุณหมอนกมากเลยค่ะสินค้าทุกตัวเราต้องเรียนแล้วก็คุณอภิโมกประสุขค่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญทูฟาร์มนะคะท่านได้ลงมาเมื่อปีที่แล้วก็ทัศมนได้เดินสายได้เดินตักตามเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งความรู้ได้มามากค่ะนะคะตอนนี้ท่านบวชอยู่ค่ะนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองที่ทัศมนได้มาเปิดใจทำธุรกิจของบ้านสุภาพบางพลัดเต็มที่นะคะขอเล่านิดนึงแล้วก็ทัศมนได้ไปซื้อ ชายชนได้ยินคุณหมอนกบอกชายชนขายต้นหนึ่ง 30,000 กว่าบาทก็เพราะว่าตอนนั้นโควิด พืชด่างไม้ด่างอะไรมันดังถูกไหมก็ยอมลงทุนซื้อชายชนใบแค่นี้ค่ะ2 ใบนะคะ ญาติแฟนเขาอยู่ ก็คือเราไปด้วยกันเอ้ยซื้อมา 1,500 ตอนโควิด 1,500 เงินหายากค่ะถ้าสมมติอยากมาเสี่ยงว่าทรูฟาร์มของเราดีจริงไหม